Melasu KOTABHARU ค่ะ
KOTABHARU
สั่นริมๆหน่อย
ได้ได้อร่อยอยู่อร่อยอร่อย
ประเด็นไม่ได้อยู่ที่เที่ยวนะ ประเด็นอยู่ที่ว่ากว่าจะครบเก๊กเนี่ย แบบ ยากมาก
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศมาเลเซียด้วยกันครับ เป็นการเที่ยว one day trip กับแก๊งเมลาซูของเรานั่นเองนะครับผม
อาคำคมวันนี้กับว่า
คำคมวันนี้ก็คือทำในสิ่งที่รัก ทำงานในสิ่งที่รักก็จะรู้สึกเหมือนไม่ทำงาน
โดยที่เมืองที่พวกเราจะไปตะลุยกันกินตะลุยกันเที่ยวนะครับ คือเมือง KOTABHARU ครับ ซึ่งอยู่ในรัฐกาลันตันครับ ครับสำหรับประเทศมาเลเซียนะครับเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับทางตอนใต้ของประเทศไทยนะครับ โดยเส้นทางที่เราเลือกข้ามไปประเทศมาเลเซียในครั้งนี้นะครับคือด่านตากใบนั่นเองนะครับผมความพิเศษของด่านตากใบเนี่ยคือเราจะต้องใช้เรือในการข้ามฝั่งไปยังประเทศมาเลเซียครับ โดยเราจะสามารถเลือกการเดินทางได้ สอง แบบด้วยกันครับ คือแบบแรกเนี่ยเราเดินทางด้วยเรือยนต์ขนาดใหญ่นะครับ คือเราขึ้นเฟอร์รี่นั่นเองนะครับผม ซึ่งเฟอร์รี่เนี่ยก็สามารถบรรทุกพวกรถยนต์ได้นะครับผม แล้วก็ถ้าเราจะเดินทางอีกแบบหนึ่งก็คือการเดินทางแบบเรือยนต์ขนาดเล็กนะครับผม ซึ่งสามารถบรรทุกได้แค่เพียงแค่คนเราเท่านั้นนะครับ ขั้นตอนการเข้าประเทศมาเลเซียก็จะไม่ยาก แล้วก็ไม่วุ่นวายเลยนะครับ โดยเราเนี่ยก็ทำการกรอกลงทะเบียนในเว็บไซต์นะครับของหน้าเว็บของมาเลเซีย Digital Arrive Card นะครับ ก็แล้วก็พวกเราก็สามารถเข้าประเทศมาเลเซียได้นะครับ
เออ
Kissing, kissing,
Kissing, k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 issing. Kissing, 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 kissing. Kissing, kissing,
Kissing, kissing, kissing.
แต่แล้วนะครับการเข้าประเทศมาเลเซียของเราก็มีการสะดุดนิดหน่อยนะครับ
Jalan Kubor
ที่พวกเราเนี่ยมากัน เจ็ด คนนะครับ เราก็ทำการตัดสินใจนะครับว่าเราเนี่ยจะให้ หนึ่ง คนเท่านั้นเป็นคนเปิดเน็ตนะครับ
ต่อไปโกปีเตียมค่ะ
โกปีเตียม
ไปทานอาหาร local ไปทานชาชัก
อายะ
แต่ตาเล็ก
Kisi kisi kisi. Kisi.
เกิดขึ้นนะครับก็คือเราจะเรียก Grab กันยังไงนะครับหนึ่งคนกับคนทั้งหมดมีเน็ตหนึ่งคนกับสมาชิกทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ ก็คือเราก็ทำการให้หนึ่งคนนะฮะเรียก Grab มาก่อนหนึ่งคันแล้วก็ ส่วนหนึ่งเข้าไปก่อนและอีกคนหนึ่งก็คนที่มีเน็ตนะครับก็เรียก Grab มาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตามไปจุดอย่างจุดมุ่งหมาย
ตอนนี้ซี่กำลังมองหาธุรกิจเพื่ออนาคตของลูก
ของแต่ละ อ่าฮะ
เนื่องจากเป็นคนโกลกแล้วตอนนี้ปรับตัวทำธุรกิจสีเทาๆล่าสุดกำลังจะขนน้ำมันกลับไปขาย
น้ำมันถูกอยู่
นี่นะคะหน้า
อ่าฮะ
ฝากเลยด้วยนะคะมันจะ
ธุรกิจใหม่จะลาออกแล้วจากวงการวงการทำงานประจำ
ใช่
มูดัตก็คือจะขับเรือ
ใช่ขับเรือไปรับน้ำมัน
มันก็เลยมันก็เลยเออคอยกรอกใส่ขวด
ใช่แต่ว่าป้าบาง
แล้วก็สรุปเราก็ลืมไว้ข้างๆประตูบ้านเมื่อกี้
ครับสำหรับการสื่อสารของคนที่นี่นะครับก็มักจะใช้ภาษามลายูท้องถิ่นนะครับหรือเราจะแกแจ๊ะนายูนะครับเป็นการแกแจ๊ะนายูที่ทางบ้านเรานะครับอย่างนราธิวาสปัตตานียะลาเนี่ยอาจจะฟังออกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าสำเนียงก็จะเป็นแบบกาลันตันหน่อยๆครับผมก็จะฟังยากหน่อยแต่ก็ฟังได้ครับผมครับสำหรับจุดเริ่มต้นจุดแรกของเรานะครับเราจะไปฝากท้องมื้อเช้ากันที่ร้านโกปีเตียมครับทุกคนสำหรับร้านโกปีเตียมนะครับเราก็ทำกันบ้านมานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราสอบถามจากคนท้องถิ่นนะครับโดยที่เขาเนี่ยก็เดาว่ามาจากคำว่าเตียมซึ่งมันก็เป็นมาจากความหมายเดียวกับภาษาไทยครับที่มีความหมายว่าโรงเตียมนั่นเองนะครับผมคือมันมีความหมายว่าเป็นจุดแวะทานน้ำชาหรืออาหารเช้านั่นเองดังนั้นโกปีเตียมก็คือโกปีอาหารเช้าเฮ้ยไม่ใช่ตามนั้นนะครับทุกคนสำหรับร้านโกปิเตียมนะครับอาหารจานหลักเนี่ยก็จะถูกห่อๆไว้นะครับไว้ในตะกร้าเราเนี่ยก็สามารถหยิบมาทานได้เลยตามใจชอบเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะคิดเงินทีหลังนะครับ
เธอมันจะมีแค่ไข่อย่างเดียวเหรออันนี้
ตอนนี้เรามาถึงร้านโกปิเตียมแล้วนะคะ
เออ
แล้วก็ทุกคนก็จะไปหยิบข้าวเป็นของตัวเองกัน
น่าจะไม่ได้ยินเสียง
เนี่ยเรารอสมาชิกอีกสามคนไม่รู้อยู่ไหน
เออติดต่อไม่ได้ด้วย
คงไม่มีเน็ต วิ่งโอ้กินข้าวแบบมือ ลูกว่ามีที่กาแฟร้าน
Oh no.
local บอก
ส่วนเมนูขนมปังปิ้งนะครับก็จะเป็นกิมมิคของร้านนี้นะครับ โดยที่เราจะเลือกสั่งพร้อมกับเมนูน้ำนะครับสำหรับเมนูในวันนี้นะครับ เราจะเลือกทานโรตีติต่ำครับผม ซึ่งจะมีรสชาติหวานของสังขยานะครับ แล้วก็มีความคาวของไข่ลวก แล้วทุกคนดูชาชักที่นี่นะครับ มีฟองล้นออกมานะครับ ยาวเหยียดเลยครับทุกคน ฟองอะไรกันครับเนี่ย อันนี้ก็คือการันตีว่าการชักของคนชง เป็นอย่างดีเลยครับว่ามันแบบสุดยอดมากร้านนี้ครับผม แล้วก็รสชาติของชาชักก็คือ อืมฉ่ำอร่อย
ใช่
แต่ว่าข้าวหมดแล้วใช่ไหมแต่ว่า
เพราะว่าอยู่ตรงนั้นนานมาก
เดี๋ยวขับ
ไม่นานมากหรอกประมาณ
หนูอ่ะนั่งกินอยู่ว่าพวกหนูอ่ะไม่ขับ ที่พี่นั่งก็แบบนี้เลย ย้อนแสง
โง่
พอลาวาอะไรก็ไม่รู้กับเมาเมาหลายอย่างมากเลยแล้วก็กะยิงบอกว่า เดี๋ยวยังดูตาเยอะตาเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแฉหมด
ใช่ความลับที่ว่าไอ้บอกเออไอ้บอกอะไรเนี่ยไปบอกหมดเลย
เมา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 ฮะ ฮัลโหลมินี่
บอกเพื่อนแม่อะไรเงี้ย
กลับมาจากญี่ปุ่นเหรอหนูก็ถามว่า
นี่เบวันชวนไปญี่ปุ่นฟุกุโอกะ เอยฮอกไกโด
มีเพื่อนอยู่ฟุกุโอกะก็เลยไปเยี่ยม เยี่ยมเพื่อนไม่แต่ว่าเพื่อน
ดีแล้วไปเยี่ยมเพื่อน
ครับหลังจากเรากินอิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกเราก็ไม่รู้จะไปไหนกันดีนะครับ เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยงั้นเราไปเดินตลาดนัดแบบชิลๆแนวแบบบาซาบาซาครับซึ่งตลาดนัดที่ว่านะครับก็คือ
ซิติคาดีจ้ะ
พาซาซิติคาลิจเขาเป็นตลาดของคน คนที่ชื่อซิติคาลิจเป็นเจ้าของเหรอ
อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าจะเป็นไว้เหมือนตลาดสดนิดนึง
จริงเหรอ
เราก็เลยจะไปช้อปปิ้ง แต่ไม่ใช่ขายของสดอย่างเดียว เขาจะใส่พวกเสื้อผ้าแล้วก็ของอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราจะพาไปชิมแอตเตาะ
แอตเตาะเขาว่ากันว่ามีแอตเตาะแล้วต้มยำด้วยเหรอ
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ได้ยินมาเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปชิม
ทำไม
เพราะว่าเรามีนักชิมที่เป็นเอ่อแอตเตาะ
แอตเตาะเลย
eater
eater เอเอ
ก็คือมันเป็นเหมือนเป็นที่รวมของเหล่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของสดนะครับ รวมถึงอาจจะมีการค้าขายอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับ หรือว่าอาหารพื้นเมืองต่างๆ เราสามารถเลือกชมเลือกซื้อหรือว่าเลือกชิมได้จากบาซาร์ซิตีคอลิเจาะนี้ได้เลยนะครับ ครับสำหรับอาหารพื้นเมืองที่พวกเราจะไปชิมกันนะครับ ก็คือจริงๆ บ้านเราก็มีขายนะครับ แต่ว่าจะเราเลือกลองไปเทียบดูว่า เฮ้ยบ้านเรากับมาเลเนี่ยจะต่างกันไหมก็คือเราจะเลือกไปซื้อเขาเรียกว่าแอตตอนะครับแอตตอหรือว่าแอตตอ
This is แอต
ไม่โฟกัสละ จะกินได้หรอ เก่งอ่ะฮู้นี่คือวิธีการกินที่ถูกต้อง โอ้โหโอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว เป็นยังไง
อร่อย
อืม
สด
จริงเหรอ ลองฉันชิมบ้างละลองเธอเธอ มันต้องกัดกัดแบบนี้เนี่ย
เออ มันต้องกัดริมริมหน่อย
แล้ว
เธอต้องใช้ปากเลยล่ะ ใช้ปากดูดเลย เออ มันไม่เค็มมันไม่อะไรไง มันกำลังดีอ่ะ กลมกล่อม ไม่ชอบอ่ะ
ได้ได้อร่อยอยู่ อร่อยอร่อยอร่อย
แล้วก็มีรสชาติเยอะมาก อย่างเช่น รสชาติแอตเตาะต้มยำ แอตเตาะมานิส มานิสที่นี่ก็คือแปลว่าหวานนะครับ หรือแอตเตาะ original ดั้งเดิมนั่นเองนะครับ ครับการที่เรามาซื้อแอตเตาะที่นี่นะเราก็ขอ play safe ไว้ก่อนนะครับ ก็คือเราจะเลือกทานรสชาติ original แล้วกันนะครับผมสำหรับเนื้อหอยนะครับ ผมนะครับกอบก็รู้สึกว่าเนื้อหอยมันก็ใหญ่อยู่นะฮะแล้วก็รสชาติของมันก็จะมีความเค็มหวานกำลังดีนะครับ แล้วก็วิธีการกินเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยนึงตามคลิปที่ทุกคนได้เห็นเมื่อกี้เลยนะครับว่า ผมเนี่ยแกะหอยไม่เป็นครับผม สำหรับมือใหม่ก็ถือว่ายากพอสมควรนะครับทุกคนเราก็จะต้องหัดกินมันนะฮะค่อยๆกินมันเดี๋ยวสักพักแอตเตาะที่ห้านะฮะมันจะเป็นแอตเตาะที่เราปรับได้เนื้อเต็มๆครับผมครับหลังจากเราเดินตลาดสดกันแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่ทรมานเพื่อนร่วมทริปตัวน้อยๆของเราอย่างมุคลิซังนะครับ พวกเราเนี่ยจึงมุ่งหน้าไปตากแอร์กัน ที่ห้างอีออน
Right now we are at Aeon Mall ตอนนี้เรามาถึงแล้วแต่ว่าขาดสมาชิกอีกสามราย
มอลล์
เขาอาจจะมาถึงเราก็ได้
เราไม่มีอินเทอร์เน็ต เราจะหากันเจอยังไงก่อน
เราต้องเราต้องใช้ประสาทสัมผัส
ครับผม ห้างอีออนมอลล์นะครับเป็นห้างใหญ่ของ KOTABHARU เลยครับผม ก็คือห้างเนี้ยก็จะรวมแบรนด์เนมต่างๆ ร้านค้ามากมาย แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่น แล้วก็มีเอ่อครอบครัวสิ่งที่สะดวกที่สุดที่ผมชอบมากของห้างนี้นะครับ ก็คืออาหารที่ผมมองที่ประเทศไทยได้รับรองฮาลาลจากประเทศนี้หมดเลยครับผม แล้วก็มีห้องละหมาดที่มีให้ใช้หลายจุดนะครับแถมสะอาดแล้วก็สะดวก
แต่ว่ามากับใครคะ
ญาติโกโหติกาเยอะ
อ๋อ คิดว่ามากับอาแบ
เฮ้ยคู่โหล
ฮะ
ซานาไปซื้อเสื้อยูนิฟอร์มให้กับพนักงานในร้านนะคะ
จริงเหรอ ที่ไหน Uniqlo เหรอ ไม่ใช่เหรอ
นี่จ้ะตรงนี้จ้ะ ไหนอะย่อ ไม่รู้อ่ะ
ต้องมีเป็นยูนิฟอร์มเลยเหรอ
ก็ จะเป็นพี่เขาแบบกวางไหม รู้จักพี่เขาทองกวาง
รู้จักเหรอ ไม่เห็น เห็นกูละ เห็นข้าและเห็นเจ้า วิดีโอ แล้วท่าที่ที่มันดึงลูกเมื่อกี้โคตรโหดเลย
เรียกว่าอยากกินเหยาเหยา
เหยาๆชัวร์นะออกเสียงถูก
ถูก
จริงเหรอ
ใช่
มันคืออะไรเหยา
เรียกว่าเหยาเหยา
มันคืออะไร
ไอติมโยเกิร์ตที่เรากินครั้งแรกแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันไม่อร่อยนะแต่พอมันใส่แบบท็อปปิ้งของมันที่เป็นช็อกโกแลตอ่ะ
อืม
มันดื้อมากบอกเลย
เดี๋ยวค่อยดู reaction พี่วา คนสวย จริงๆเราจะไปตัดคืนนี้เลยตอนอยู่เวรบ่ายนี่
ยาวกี่นาทีอ่ะ
ประมาณชั่วโมงนึง เป็นแบบ vlog ยาวๆ เหมือนต้องพากย์ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินแต่ว่าตอนนี้เราจะไปช้อปปิ้งก่อน ตอนนี้
นี่เรากินลิ้นจี่นะครับ โอเคพร้อมไปเลย
Sorry หน่อยซื้อหนึ่งแล้วก็
สิบห้าจุดเก้า
แล้วก็
หมดได้สามชิ้นมันหยิบเลยจ้ะแล้วก็พกไปจ่ายทำไม
ไม่ใช่
ยี่สิบเก้า
ขอบคุณนะครับว่า วันเกิด
ของขวัญวันเกิดเกิดวันไหนอะ เห็นนี่จะถึงเดือนเกิดกาว่านั่น
เออสลับกัน
November
เธอคือประชาชนชาวพฤษภากับซี่ แล้วกะว่ากับหนูคือใกล้กัน
Yes
แต่ว่าคนละเดือนนะกะว่า
แล้วเราก็มากินเหยาๆนะครับเพราะว่ามีพี่วาที่อยากกินเหยาๆมันจะเป็นไอติมแล้วก็เหมือนท็อปปิ้งได้ใช่ไหม เออ เป็นไอติม เนี่ยผมสั่งเป็นน้ำช็อกโกแลต ซึ่ง มันก็อร่อยนะแต่ว่าอันนี้อร่อยกว่า เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรกันวะชาเขียว
ไม่ใช่ชาเขียว ไม่แน่ใจอ่ะ
เอา
ต้องไปดูที่ตรงนั้น
เออ ได้ได้ ว้าว นี่ชอบแบรนด์นี่ เซ่
เออชอบไอติมแพง
เขาปรากฏเนี่ยกูยังไม่รู้อีกกี่บาท
เยอะๆสองร้อย
สองร้อย กูไม่น่าสั่งเลย วันก่อนเหมือนซื้ออันเดียวนะกินสี่คนไหมพอยต่อยดู
ใช่
ได้เหรอ
ไม่อันนี้ของหนู
อ๋อ
คอนแทคเลนส์ อ่านดูสิ
เออเละ เละ เละ Berapa? Kisi, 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 kisi.
ว่าได้แล้ว
โรงพยาบาลตันยงมหาดอ
ของเขาหิ้วมาเนี่ยดูที่ที่ที่เวลาเราเก็บอะไร
ครับอันนี้เรามากินอะไรกันเอ่ย
ตอนนี้เรามาร้านเดิมเลยค่ะ
มื้อเที่ยงนะฮะ ร้านเดิมเลย
Texas Chicken
เออ
เราสั่งเป็นสองชุด combo ไก่สาม piece and nugget กับประชากรห้าคนเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าพอไหม
จะพอไหม
จะพอไหม
ชิ้นอ่ะ
เป็น vlog ละ มีอะไรน่าสนใจไหม
เอาเอาผ้าเอาถุงอ่ะ
หลังจากเราเดินเที่ยวและกินกันอิ่มหนำสำราญแล้วนะครับจนมุคลิสหลับไป
ไม่ไหวแล้วนี่ทางนี้ต่อทางนี้ต่อ พ่อแม่มันสนใจไกลๆ
มันต้องกัดข้างก่อน
ไปกินกับมี
Wah, ni oh, kena akan rumah. Gampang mak ni tak ada mi memang. Oh, memang kita macam Mimi. Tidak bewan diaฟันสุกเนาะ
นี่ฟันข้างหน้าสุดฟันสุด
พวกเราก็ทำการเรียก Grab เพื่อกลับไปด่านแล้วก็ช้อปปิ้งที่ Duty Free เล็กๆน้อยๆก่อนกลับข้ามไปที่ประเทศไทยนะครับ
แล้วก็มีสตาร์บัคเลย
สงสารเลยอ่ะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วพี่เป็นยังไงบ้างวันนี้
วันนี้ก็คือว่าเหนื่อยมาก
คุณแม่
คนที่เหนื่อยกว่าฉัน
ไม่เหนื่อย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  สบายสบายมาใหม่มาใหม่
เราต้องไปเที่ยวแบบค้างคืนอ่ะ
ใช่
เหมือนของสุคิรินนั่นน่ะ
ใช่
แบบนั้นโอเคโอเค
เออเราได้นอน แต่ว่าอย่าอย่าเอาที่ที่มีผี ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่ได้นอน
แล้วเมื่อคืนนอนกับไอ้กอฟเมื่อวันก่อน เออ
ไปปะ
อะไรอะ
ไปไปจริง
อ่ะ คลี่ ปัจจุบันเงินเกอ
เดี๋ยวไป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  kisi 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 ยังมีอารมณ์อยู่
อ่ามินนี่เราอยู่ไหนหรอ
ตอนนี้เราอยู่บาบัชกา
อะไรนะ
บาบัชกาเดี๋ยวบาบัชกาเราจะ
เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่โฟกัสตัวเองเอามาละโฟกัสละ
ตอนนี้เราอยู่บาบัชกา เดี๋ยวเรากำลังจะไปซื้อของช็อกโกแลตเก็บตกนิดหน่อย
ช็อกโกแลต โอเค เป็นการจบทริป เออ
เราจะต้องกลับไปอยู่เวรบ่ายต่อซึ่งจริงๆครับผมผมอยู่เวรบ่ายต่อครับก็คือเข้างานสี่โมงนะครับเราก็คือจะต้องรีบกลับไปนะครับ
ยังไงวันนี้ วันนี้เป็นไงบ้าง
เป็นทริประยะสั้น
เป็นที่อะไร
เป็นทริประยะสั้น
ทริประยะสั้น แล้วก็
ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ
ใช่เหรอ
ไม่หัวเราะเลยเหรอ ใช่ฝนจะตก
สื่อสารเอ้ยยัง
หากใครไม่รู้ว่าจะไปไหนกันในช่วงสุดสัปดาห์นะครับผมลองแนะนำ One day trip นะครับข้ามมาเที่ยวมาเลกันสักครั้งหนึ่งครับผมไม่ยากเลยครับผมไม่ยากอย่างที่ทุกคนคิดเลยครับแล้วก็มีอะไรให้กินมีอะไรให้ชิมมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากเลยครับผมสำหรับผมนะครับไปเช้ากลับมาทันเวรบ่ายครับผม ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปเราได้นะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับก็จะพยายามตัดให้ลงที่ผมไปเที่ยวนะครับให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับ
อ่าแปะอ่า
สวัสดีครับขอบคุณครับ
อ่าสาวสาว
เจอกันทริปหน้า
อ่า อ่า
ปิดอ่ะ
<laughs>
สาวก็ปิด